สวัสดีนะคะคุณผู้ชม วันนี้ชวนมาดูท้องฟ้าแปลกๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งสีดำมืดตื้อๆเลยนะคะ เมื่อกี้ดำกว่านี้อีกค่ะ ตอนนี้ออกมาแดงๆแล้วค่ะ เหมือนท้องฟ้าจะถล่มเลยนะคะเพื่อนๆ คืองงมากเลยไม่เคยเห็นท้องฟ้าแบบนี้มาก่อน น่ากลัวมากๆเลยค่ะ เนี่ย ออกแดงๆ ก่อนหน้านี้ ดำปื๊ดปื้อเลยค่ะ น่ากลัวมาก คอยยังชั่วหน่อยที่มี สีแดงๆ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ของประเทศอังกฤษนะคะ ที่ถ่ายอยู่นี่ก็อยู่ที่ลอนดอนนะคะ คุณผู้ชม มีอะไรแปลกๆก็พามาให้ชมนะคะ ที่เนี่ย โลกเป็นอะไรแล้วเนาะ งงมากเลย อ่ะฝั่งโน้นก็ดำมืดตื้อๆเลย เหมือนจะถล่มอ่ะ <laughs> ดูเหมือนว่า ท้องฟ้าเขาอยู่ต่ำมากเลยค่ะ อืม อ่ะวันนี้ก็ให้ดูแค่ท้องฟ้านะคะ คุณผู้ชม ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะ คุณผู้ชมนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ